ช่องนี้ครับ The Animal นะครับ ช่องนี้สามารถใช้คลิป เอ ไอ นะครับ สร้างเป็นแบบแนวกล้องวงจรปิดสวยๆ แบบนี้นะ ย้ำว่า เอ ไอ และสามารถสร้างยอดวิว โอ้โห ถล่มทลายครับสำหรับใครที่อยากรู้วิธีการครับ ดูคลิปนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Q Q Money Mentor ครับ วันนี้ผมได้อาชีพใหม่จากต่างชาติในปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังมาแรงมาก ๆ ครับ เขาเรียกว่าอาชีพ Sora Automation ครับผม มันเป็นยังไงครับ และแอป Sora เนี่ยทำหน้าที่อะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในคลิปเนาะซึ่งผมต้องขอเกริ่นคร่าวๆก่อนเนาะแอป Sora จริง ๆ แล้วเนี่ยก็จะเป็นเจ้าของเดียวกันกับ ChatGPT นั่นเองครับผมแอป Sora นะครับเขามีความสามารถด้านการสร้างวิดีโอ ซึ่งสร้างวิดีโอได้เจ๋งแค่ไหนครับเขาสามารถแค่เราใส่คำพูด หรือว่าใส่รูปภาพและพิมพ์คำพูดที่เราต้องการเข้าไปครับเขาสามารถสร้างเป็นคลิปวิดีโอ ตัดสลับฉากและใส่เสียงพูดได้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปทำหลาย ๆ ขั้นตอนแต่ก่อนเนี่ยเราต้องไปสร้างรูปก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็เอารูปเนี่ยไปสร้างเป็นคลิป จากนั้นเนี่ยเราก็เอารูปหลาย ๆ รูปหรือคลิปหลาย ๆ คลิปเนี่ยมาต่อกัน แล้วก็พากย์เสียงด้วยตัวเอง หรือว่าใช้ เอ ไอ พากย์เสียง แล้วมารวมกันในการตัดต่อ ซึ่งกว่าเราจะทำครบ หนึ่ง คลิปเนี่ยมันใช้เวลานานมาก ๆ ครับ ปัจจุบันนี้มันมี Sora สอง เข้ามาก็ทำให้เราประหยัดเวลาได้มากขึ้นนั่นเอง ตัวของ Sora นะครับไม่ได้เก่งเรื่องการแค่ทำนิทานนะครับผมปัจจุบันเนี่ยเขาสามารถทำได้ถึงการสร้างโฆษณาขายสินค้า หรือว่าการโปรโมทหนังสั้นรวมไปถึงนะครับการทำคลิปขายของบนแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งในคลิปนี้ผมได้ทำให้ดูนะครับเกี่ยวกับการขายของไว้ในคลิปแล้ว เพื่อไม่ให้การเสียเวลาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยก็ฝากไปติดตามนะครับ TikTok Q Money แล้วก็ Facebook Page นะครับ Q Money Mentor ไปรับชมกันครับผม
เรามาเรียนรู้ Sora แบบเจาะลึกกันใน อี พี นี้นะครับ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดีก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆที่อยากจะสร้างรายได้จากช่องทาง Sora นะครับ Sora เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถใช้ได้ฟรีนะครับ ตอนนี้เราสามารถใช้บนมือถือได้ด้วยนะครับ ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะแนะนำทีละส่วนนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นตัวของ Sora แนะนำให้รู้จักก่อนเนาะ Sora มีความสามารถอะไรนะครับผม Sora นะครับเขามีความสามารถแค่เราพิมพ์นะครับ หรือเราโยนรูปเข้าไปนะครับ แล้วเราพิมพ์คำสั่งนะครับ Sora เนี่ยสามารถเปลี่ยนจากคำสั่งตรงนั้นให้กลายเป็นคลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมยังไม่พอนะครับเป็นคลิปวิดีโอแล้วนะครับ ยังมีคลิปวิดีโอที่มีเสียงด้วยเลยนั่นเองนะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยกว่าที่เราจะได้มาเป็นภาพใช่ไหมแล้วก็เอาภาพไปทำเป็นวิดีโอ แล้วเราก็ต้องไปอัดเสียงแยกใช่ไหมครับ ปัจจุบันเราสามารถใช้แอป Sora ตัวเดียวที่สามารถครบได้ทั้ง สาม อย่างเลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องตัดต่อเพิ่มง่ายไหมฮะต่อมาครับตัวของ Sora เนี่ยสามารถสร้างคลิปวิดีโอได้นานสูงสุดถึง ยี่สิบห้า วินาทีเลยนั่นเองนะครับผมอ่าคือเขาสามารถสร้างได้ตั้งแต่ สิบ วินะครับนี่ สิบ สิบห้า รวมไปถึงลง storyboard ได้ถึง ยี่สิบห้า วิเลยทีเดียวนั่นเองนะครับแต่ตัว storyboard เนี่ยก็ยังเป็น meta อยู่นั่นเองนะครับผมเรามาดูครับงานหลักๆที่ทาง Sora เขาสามารถทำได้เนาะก็จะเป็นแบบแนวภาพยนตร์นะครับหนังสั้นเนาะ เป็นแบบฟองสบู่อันนี้ก็เป็นแบบแนวเขาเรียกอะไรไซไฟไหมนะครับฟองฟอง ประตูวับวับการ์ตูนอย่างเงี้ยก็ทำได้นะครับผมเป็นอนิเมะได้หมดนะครับผมเป็นอ่าเขาเรียกเป็น teaser หนังก็ได้นะครับผมโอ้โหทำได้เยอะแยะมากมายนะครับใน สิบห้า วินั่นเองนะครับผมซึ่งคิวเนี่ยก็ได้เอาไปทำนะครับในสายหนึ่งนะครับที่เป็นสายที่เราทำแล้วได้ตังค์นั่นเองนะครับก็คือเอาไปขายของบน TikTok นั่นเอง หรือว่าบน Shopee นั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับผมหลังจากที่เพื่อนๆพี่ๆทุกคน login เรียบร้อยจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมนะครับหน้าตาตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนช่องของเรานั่นเองนะครับเหมือน ไอ จี Facebook ของพี่ๆ เหมือน YouTube ของพี่ๆ เหมือนอ่า TikTok ของพี่ๆ นั่นเองนะครับแต่หน้าตาเนี่ยเขาจะคล้ายๆไปทาง ไอ จี กับ TikTok ซะมากกว่าเนาะถ้าเกิดใครเล่นก็จะคล้ายๆกันเนาะก็จะมีหน้าที่เราโพสต์คลิปนี่แหละนะครับผมแล้วก็มีหน้าที่เรา draft คลิปนั่นเอง draft ก็คือไม่ได้ลงเนาะสำหรับคนที่ทำตัวของ TikTok จะเข้าใจดีนั่นเองนะครับผมไอ้ส่วนนี้นะครับต่อมานะครับด้านล่างก็จะเป็นเหมือนผลงานที่เราเอามาโพสต์ไว้นะครับอ่าแค่นั้นเองนะครับว่าเราทำคลิปออกมาจาก เอ ไอ แล้วเราโพสต์ไปเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับผมเออก็ใช้งานง่ายๆเลยนะครับผมที่สำคัญนะครับในแอป Sora นะครับผมมันมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือสมมุติว่าเราเนี่ยอยากใช้หน้าของเราเนาะหรือว่าหน้าของคนอื่นก็แล้วแต่นะครับหรือว่าหน้าของ เอ ไอ ก็ได้นะครับผมแต่ถ้ามันเหมือนคนจนเกินไปนะครับอย่างเช่นรูปนี้นี่นี่รูปนี้ผมเปิดให้พี่ๆดูนะมันจะไม่สามารถที่จะใช้งานได้นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวผมอัปโหลดให้ดูเลยเห็นไหมใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับใครที่อยากจะใช้รูปตัวเองนะครับในการขายสินค้านะครับเราต้องทำการ edit character ก่อนนั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมนะครับก็จะมีนะครับ character ของผมเนี่ยโดนสร้างไว้แล้วเนาะเราก็ไปสร้าง character ของเราให้เรียบร้อยนะครับผม
ห้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า
เราอนุญาตให้คนอื่นเขาใช้ไหม
ห้าสิบเอ็ด
นะครับหน้าตาของเราเนี่ย
ยี่สิบเจ็ด เก้าสิบห้า
อนุญาตไหมนะครับผมเปิดว่าทุกคนก็ใช้ได้นะ
ห้าสิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด
เออใครก็เอาคิวไปช่วยขายของได้นะครับผมก็ถือว่าช่วยเพื่อนเพื่อนพี่ๆเนาะนะครับผมก็หรือเราจะเปิดเราคนเดียวก็ได้นะครับผมหรือว่าเปิดแค่บางคนก็ได้นะครับก็แล้วแต่เลยนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็ปิดไปเนาะส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นเขาเรียกว่า
เก้าสิบห้า ห้าสิบเอ็ดยี่สิบเจ็ด เก้าสิบห้า ห้าสิบเอ็ดยี่สิบเจ็ด
create character นะครับเป็น character ที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนแอนิเมชันที่เราสร้าง ไอ คิว ขึ้นให้ดูก่อนเจ้ากิ้งก่าตัวนี้นะครับผมเป็นการ์ตูนแอนิเมชันที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับแล้วเราอยากจะให้การ์ตูนแอนิเมชันเนี่ยขายสินค้าคู่กับเรานะครับก็สามารถทำได้นะครับรวมไปถึงนะครับอันนี้อาจจะพูดถึงน้องหมาที่ไม่ได้อยู่กับเราเราเอาไปฝากคนอื่นเขาเลี้ยงแล้วแต่เรายังคิดถึงน้องเขาอยู่นะครับเราก็สามารถเอารูปหรือคลิปวิดีโอเนี่ยอัปโหลดเข้าไปเปี้ยงนะครับเราก็สามารถที่จะเล่นกับน้องหมาตัวนั้นที่เราคิดถึงได้เอออันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มุมของความทรงจำที่ดีๆนั่นเองนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าพี่ๆจะตีโจทย์ผมออกว่าผมจะต้องการจะสื่ออะไรเนาะนะครับอ่ะเราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเนาะนะครับเดี๋ยวคิวจะทำให้ดูแล้วกันเนาะสำหรับตัว I Create Character นะครับในท้ายๆคลิปนะครับอ่ะเรามาดูก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเอาตัวผมเข้าไปแล้วเนี่ยเสื้อมันติดจริงไหมนะครับขอปิดเสียงนิดนึง เห็นไหมนะครับทุกคนเนี่ยก็จะเป็นเสื้อตัวเก่งของเรานั่นเองนะครับอ่า ต่อมานะครับเราจะเริ่มให้ตัวของ Sora เนี่ยสั่งงานเพื่อเอาไปสร้างรายได้ได้จริง ๆ แล้วนั่นเองนะครับผมผมก็จะเริ่มให้เขาจากการขายสินค้าที่ง่ายที่สุดนะยกตัวอย่างเช่นเคสใส่ iPhone นะครับผมอ่ะผมก็ว่าง่าย ๆเลยนะครับผมขาย เคส ใส อ่าแบบนี้ก็ได้นะผมพิมพ์สั้นๆ ง่าย ๆ นะครับผม ด้านขวามือนะครับ เราก็เลือกได้เลยว่าเราต้องการเป็นแบบไหนนะครับ เป็นแบบ แนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ ได้หมดเลยเนาะนะครับ แต่ผมไปลงใน TikTok ก็ต้องเป็นแนวตั้งนะครับ สิบ สิบห้า วิอันนี้ได้หมดนะครับ สิบ วิก็ขายของได้ สิบห้า วิก็ขายของได้ แต่ สิบ กับ สิบห้า วิมันต่างกันยังไง คือเครดิตในการสร้างคลิป Sora ฟรีต่อวันเนี่ยมันมีจำกัดนะครับ หนึ่ง วันเนี่ยจะสร้างได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า คลิป ฉะนั้นแล้วครับ ถ้าเกิดเราเลือก สิบ วิเนี่ยเราจะเสียไป หนึ่ง เครดิต แต่ถ้าเราเลือก สิบห้า วิเนี่ยเราจะเสียไปทั้งหมด สอง เครดิตอ่า ถ้าเกิดเราต้องการสร้างเยอะๆ ก็เลือก หนึ่ง ก็เลือกแค่ สิบ พอนะครับ แล้วเราสร้าง หนึ่ง ครั้งเนี่ยเราสามารถสร้างได้หลายคลิปด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะสมมุติว่าเราเห็น prompt นี้มาได้ prompt นี้มาจากอ่าเราไปใช้ Chat จี พี ที ก็ได้นะครับผม แล้วเรารู้สึกเอ้ย prompt นี้ดีแล้วอ่ะแต่เราอยากจะให้มันสร้างวิดีโอครั้งเดียวใน prompt เดียวหลายครั้ง เพราะว่าการที่เราสั่ง Sora หนึ่งครั้งอ่ะมันไม่มีทางที่เราจะได้งาน perfect เลยซ้ำไปเนาะเราอาจจะต้องสั่งหลาย ๆ ครั้งไอ้ฟังก์ชันนี้ก็ตอบโจทย์คิวมาก ๆ นะครับ ก็คือสั่งทีเดียวได้ สาม คลิปแล้วเราก็มาเลือกว่า เฮ้ย สาม คลิปเนี้ยอันไหนดีสุดนั่นเองก็คือไม่ต้องไปสั่งบ่อย ๆ นะครับ เมื่อเราเซตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็กดส่งไปได้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นการขายแบบแรกที่สองนะครับสำหรับใครที่อยากจะเอา add ตัวเราเข้าไปในการขายเคสใสเหมือนเดิมนะครับผมก็ก็ใส่รูปเคสใสเข้าไปก่อนเนาะ รูปห้ามติดคนนะครับ อย่างที่ที่บอกไปนะครับติดนิดเดียวก็ทำไม่ได้นะครับผมจากนั้นนะครับให้เราคลิกตรงนี้ครับแถบนี้เลือก character นะครับเราก็จะสามารถใช้ได้เนาะก็จะมีคนดังๆ มาให้เราใช้เนี่ยสมมติเราอยากจะใช้นะครับ ก็เลือกคู่กันไปเลยก็ได้นะครับ หรือผมก็เคยเอาเจ้าของ ตัวของ ChatGPT เนี่ยมาช่วยขายเคสนะครับ แต่ผมต้องบอกว่าถ้าเกิดเลือกเราเลือก character เข้ามาเขาเป็นคนประเทศไหนเขาจะพูดภาษาประเทศนั้นนะอาจจะมีหลุดหลุดภาษาไทยมาบ้างแต่หลักๆ เขาจะ main เป็นภาษาอังกฤษหรือเป็นภาษาของเขาที่เขาลงไว้นั่นเองนะครับอ่ะสมมติผมเลือกตัวผมเนาะแล้วก็เขียนว่าขายเคสใสอันที่เหลือก็ตั้งค่าแบบเดิมนะครับกดส่งไปได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมอ่าอีกแบบนึงนะครับ เราก็จะไปใช้ ChatGPT เนาะเราก็เลือกขึ้นมาเลยเลือก ChatGPT นะครับ แล้วก็บอกว่าช่วยสร้าง prompt ขายเคสใส iPhone ใน Sora สอง ให้น่าสนใจพร้อมเปิด hook ที่น่าดึง ดูดและปิดด้วย call to action สำหรับ หกถึงสิบ วินะครับ ซึ่งเราใช้ตัวของ ChatGPT เนี่ยก็จะมีการแบ่งฉากของตัวคลิปวิดีโอนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คัดลอกไปได้เลยปึ๊บแล้วก็ไปที่ Sora เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมอัปโหลดรูปนะเพื่อให้ตัวสินค้าของเราเนี่ยไม่ผิดเพี้ยนไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็กดวางเราก็จะได้เป็น prompt แบบแบ่งฉากครับ ก็คือ prompt เขาจะสลับฉากเองนะครับผมสี่ถึงเจ็ดวินะครับผมมีการทำอะไรนะครับ แล้วก็ ท้ายคลิปเป็นแบบไหนนะครับ เรากดส่งไปได้เลย อ่านะครับ ก็จะเป็น สาม รูปแบบเนาะนะครับผม อ่ะเรามาลองดูแบบแรกที่เราบอกขายเคสใสแบบง่ายๆนะครับผม
เคสใส่ MagSafe ใหม่ใสๆไม่หมองเหลือง ปกป้องรอยขีดข่วน รองรับการชาร์จไร้สายเต็มกำลัง ติดแน่นชาร์จไวบางเบา จะบทถนัดมือรู้สึกเหมือนไม่ใส่เคส พร้อมส่งแล้ววันนี้เคสใส่ MagSafe
ผมจะบอกว่า เอ ไอ อ่ะพูดได้ดีนะ แต่คำที่แบบเอกโทตีจัตวาครับเขายังไม่ค่อยแม่นนั่นเองนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้เราได้ฟังเนาะ นะครับรวมไปถึงคำภาษาไทยเนี่ยบางอันเนี่ยอาจยังผิดอยู่แต่อันเนี้ยก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะก็ถือว่าสวยนะครับใช้งานได้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องคำภาษาไทยเนาะแต่สำหรับใครที่ซีเรียสก็แนะนำว่าให้เราใส่ prompt เข้าไปเพิ่มเติมนะครับว่าไม่เอาเทคภาษาไทยในคลิปอ่าหรือว่าหากจำเป็นต้องมีให้ใส่คำเป็นภาษาอังกฤษในคลิปแทนอะไรแบบนี้นะครับก็จะคือภาษาอังกฤษอะตัวของ Sora ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับคือภาษาไทยมันทำไม่ไม่ได้เรื่องนั่นเองนะผม <laughs> โอเคนะครับต่ออันนี้อีกแบบหนึ่งเนาะที่เราทำนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบที่เราทำการขายเคสเนาะโดยการใส่ตัว character เราเข้าไปเนาะแล้วใส่คำสั่งเดิมครับขายเคสใส
อยู่ดูนี่เลยครับเคสใสของเราเป็นรุ่นที่รองรับ MagSafe เต็มรูปแบบทำจากโพลีคาร์บอเนตใสแข็งแรงไม่เหลืองง่ายใส่แล้วเข้ารูปพอดีปุ่มกดลื่นไม่กินมือและที่สำคัญชาร์จไร้สายติดแน่นเหมือนเดิมกำลังหาเคส
โอเคเห็นไหมครับเวลาผมต้องบอกก่อนว่า ถ้าเกิดเราตัวเราเข้ามาเป็น character ด้วยแล้วนะครับพี่ๆลองสังเกตว่าตัวของสินค้าของเราเนี่ยเวลาเขาสลับฉากนะครับตัวของสินค้าของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปอ่าเห็นไหมฮะ ทุกคนมองออกไหมเมื่อกี้เคสใสอยากใสอยู่ดีๆนะครับกลายเป็น
นี่เลยครับเคสใสของเราเป็นรุ่นที่รองรับ
บิดเบี้ยวเห็นไหมอ่าอันนี้อันนี้พอได้นะแต่อันเนี้ยมันไม่ได้แล้วนะครับผมซึ่งวิธีการแก้นะครับผมนั่นคือให้เราสั่ง prompt แบบให้เขาทำแบบ long take อ่าก็คือถือถ่ายไม่ต้องสลับฉากเยอะถ่ายฉากเดียวนานๆจะทำให้ตัวของสินค้าเนี่ยเราไม่ผิดเพี้ยนได้ง่ายมากที่สุดสำหรับแอด Sora นะครับผมอ่า
แบบนี้กำลังฮิต
ซึ่งมันจะเป็นประมาณนี้
เคสใสแบบนี้กำลังฮิตมากที่ญี่ปุ่นใสแต่แข็งแรงมีแม่เหล็กใสในตัวสีเดียวกับเคสเลยขอบยกนิดๆกันกระแทกได้จริงไม่ทำให้เครื่องหนาแล้วก็โชว์สีเครื่องชัดๆใช้ไปนานๆก็ยังไม่เหลืองง่ายสะอาดตาป่ะเคสใสแบบนี้กำลังฮิตมากที่ญี่ปุ่น
อ่าแบบนี้นะครับเราก็ไปสามารถลงขายได้แล้วนั่นเองนะครับผมเออ ต่อมาครับอ่ะเดี๋ยวในท้ายๆคลิปเนี่ยผมจะมีเปิด ให้ดูว่าตัวผมเนี่ยใช้คลิป เอ ไอ ขายซัมซุงมือถือเนี่ยมือถือเครื่องละเป็นพันเนี่ยได้จริงๆขายเคสเนี่ยได้จริงๆนะครับผมจากคลิปแบบไหนอ่าผมไอ้ทดลองไอ้จากแอป Sora เนี่ยที่ผมบอกไปเนี่ยโหมาตั้งหลายเดือนกว่าผมจะได้ prompt ที่เขาขายของได้จริงๆนะครับโอเคนะครับ prompt แบบที่สามนะครับเรามาได้จาก ChatGPT นะครับเรามาดูกัน
แต่กันแรงกว่าที่คิด โทรศัพท์ไม่ใส่เคส จอแตกหมด ใส่เคสนี้เหมือนได้เครื่องใหม่ วัสดุไม่เหลือ มุมกันกระแทก ดีไซน์บางเฉียบ จับมั่นใจ ใส่ปิ้งกันกระแทก ใส่แต่กันแรงกว่าที่คิด โทรศัพท์ไม่ใส่เคส จอแตกหมด ใส่เคสนี้เหมือนได้เครื่องใหม่ วัสดุไม่เหลือ มุมกันกระแทก ดีไซน์บางเฉียบ จับมั่นใจ ใส่ปิ้งกันกระแทก ใส่
ทุกคนลองเห็นไหมอ่าพอเราได้ prompt จากตัวของ ChatGPT มันจะดูเป็นโฆษณามากยิ่งขึ้น โฆษณาที่เราดูในทีวีอะครับ เออ แล้วยังไม่พอเห็นไหม มันจะมีการบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ รวมไปถึงนะ เขาสามารถทำคลิปแนวแบบโฮโลแกรมได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปลองสั่งดูเจ๋งมากๆนะครับ เขาใส่คำทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้ผมดูภาษาไทยไม่แย่เลย นั่นเองนะครับผม รวมไปถึงถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับ ถ้าเราใช้ ChatGPT Gen prompt มาเนี่ย มันจะมีเสียงประกอบฉากให้เราอัตโนมัติด้วย อ่าเห็นไหมได้ยินไหมนะครับผม
แต่กันแรงกว่าที่คิด โทรศัพท์ไม่ใส่เคส
อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะครับ ก็คิดแบบนี้นะครับ ใครบอกว่าขายไม่ได้ผมบอกเถียงเลยฮะขายได้นะฮะ แรกๆผมทำคลิปแบบนี้ผมไป เฮ้ย มันจะขายได้จริงเหรอวะ มันดูเป็นโฆษณามากเลย เฮ้ย แต่คลิปโฆษณานั้นขายได้จริง ๆ ทุกคน ผมยังแปลกใจเลยนะฮะ อ่ะ หลังจากที่เราได้คลิป Sora มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะ เราก็สามารถที่จะโพสต์ไปได้เลย หรือว่าเราจะสามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้นะครับผม อ่ะ ดาวน์โหลดไปใช้ได้
จบไปแล้วครับสำหรับการทำ Sora เพื่อไปขายสินค้าบนแพลตฟอร์มต่างๆ เห็นไหมครับ การที่เราได้คลิปออกมาเนี่ยไม่ว่าเราจะทำเป็นนิทานก็ได้เป็นคลิปขายสินค้าก็ได้ เราก็สามารถสร้างรายได้จาก Sora ได้ทางนั้น และตรงนี้ครับ Sora ยังสามารถใช้งานได้ฟรีอยู่ และวันนี้ครับผมเนี่ยได้ไปลองผิดลองถูกให้กับเพื่อนๆพี่ๆมาแล้วนะครับผมไปลงทุนนะครับเสีย เอ ไอ นะครับมากกว่าเดือนละ ห้าพัน บาทนะครับเพื่อไปหาตัวที่แบบเทพๆแบบนี้ครับทุกคนเราลองดูนะครับ อันนี้คือ Sora ธรรมดานะครับ อันนี้เรียกว่า God Sora ครับผม ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่มีคุณภาพสูงและไม่มีลายน้ำรวมไปถึงนะครับ คุณไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเยอะในการใช้งานด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากจะไปลองผิดลองถูกในการใช้ เอ ไอ ครับ มาใช้ตัว God Sora แบบนี้แบบเดียวกับผม และเอาไปลงขายครับ สามารถสร้างยอดขายได้จริง ๆ นะครับ เอาไปลงช่องทางต่างๆ ก็สามารถมียอดวิวได้จริง ๆ ครับผม ซึ่งตรงนี้ครับคิวได้สอนอยู่ในคลาสที่ชื่อว่า Sora Automation คอร์สนี้นะครับจะสอนเกี่ยวกับการทำ Sora ทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง character หรือการสร้าง character ตัวประกอบ รวมไปถึงการใช้ God Sora ในการสร้างคลิปวิดีโอให้มีคุณภาพ เอาไว้ทำโปรโมทโฆษณาไม่ว่าจะเป็นตัวของสินค้า นิทานหรือว่าหนังได้เลยนั่นเองนะครับผม สำหรับใครที่สนใจคลาสตัวนี้นะครับ สามารถพิมพ์สนใจไว้ที่ตรงคอมเมนต์แล้วทักไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์ ไลน์ แอดอยู่นะครับ ทักเข้าไปแล้วพิมพ์คำว่า Sora ครับ ปกติคลาสนี้นะครับคิวจะเปิดอยู่ที่ราคา สามพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทพิเศษครับ เฉพาะ ห้าสิบ ท่านแรก เฉพาะใน YouTube เท่านั้นนะครับผม จะได้ราคาแค่เพียง หนึ่งพันห้าร้อย กับอีก เก้าสิบ บาทครับ และคอร์สตัวนี้ครับเป็นคอร์สมาใหม่ครับ ระหว่างที่เรากำลังทำคอร์สครับ ผมให้คอร์สหนึ่งพี่ๆไปเรียนได้แบบฟรีๆครับ นั่นก็คือคอร์ส Marketplace Chat แตก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คอร์สตัวนี้เนี่ยคิวก็เปิดมาสักพักแล้ว และมีคนสามารถสร้างรายได้บน Marketplace Facebook ได้เดือนละหลักล้านจากช่องทางนั้นครับ อันนี้ผมให้เรียนไปเลยครับฟรีๆครับ ซึ่งสำหรับใครที่สนใจสิทธิพิเศษแบบนี้นะครับ ก็ง่ายๆครับ ทักไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอแล้วพิมพ์คำว่า Sora แค่นี้ก็รับแพ็กเกจแบบนี้ไปได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีแล้ว ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา เวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอคุณเป็นคนแรกๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม